ตอนตะลุยโกเบหนึ่งวันเต็มๆ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คูระซูชินะคะ เนื่องจากว่าคุณปอเช่ลงมาแล้วหิวข้าวมากๆเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่แถวโรงแรมที่เราอยู่เลยนะคะ แถวนัมบะวอล์คค่ะ ไปค่ะ เข้ากันเลย โอ้โห จะเห็นนะคะว่าร้านค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบกินคูระซูชินะคะ ก็มาตำกันที่สาขานี้ได้เลยค่ะ โล่งมากๆ ไม่ต้องต่อคิวค่ะ สบายเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แล้วก็พวกซอสต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นใบบอกวิธีเล่นเกมค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บจานนะคะ ที่เป็นมากกว่าช่องเก็บจานค่ะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ มาค่ะ หิวจนมือสั่นแล้วเราก็ต้องมาเริ่มดูเมนูกันเลยค่ะ อุ๊ย ใครเปิดฝาไว้เนี่ย ไม่ดีไม่ดี อ่าไม่ใช่ค่ะ มีคนหยิบไปแล้ว นะสิ่งที่เราสั่งมาแล้วค่ะแซลมอนของโปรดค่ะแล้วก็หอยนะคะแล้วก็นี่อะไรคะส่วนใครนะคะที่เคยกินซูชิร้านนี้ก็จะรู้ว่าจะเป็นคำเล็กๆนะคะไม่ค่อยใหญ่มากค่ะแล้วก็นะคะรสชาติก็จะสมกับราคาเลยค่ะนี่ค่ะที่เราสั่งเยอะแยะเลยค่ะเนื่องจากว่าหิวกันมากๆเลยนะคะ
เราอยู่คุระซูชินะครับร้านบ้านๆนะฮะใครที่เคยกินร้านซูชิหมุนมาแล้วก็เกรดนั่นแหละครับ เหมือนกันเนี้ยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกินดูดีกว่าซีอิ๊วมันเยอะมากคือเราอันนี้เป็น sweet โชยุโชยุแล้วนี่ no gluten เราไม่มีที่อะไรอะจิ้มใช่ไหมเราก็จัดเลยเบาๆแล้วกันขออนุญาตจัดเบาๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกินวาซาบินะครับ อันนี้เป็นหอยเชลล์นะครับอืมอืมหวาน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 เอาเป็นว่าถ้าเปรียบเทียบกับที่ไทยแล้วกันนะที่มีร้านแบบนี้ร้านนี้ดีกว่านิดนึงแต่ก็คืออยู่ในเกรดประมาณเดียวกันนะครับกินแล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะเอาเป็นว่ามันไม่อาจจะไม่ได้ขนาดเหมือนร้านดังๆในตามที่อื่นนะแต่ว่ามันโอเคนะโดยรวมถือว่าโอเคอืมโดยรวมบอกเลยว่าสดยังสดอยู่ถือว่าโอเคกินแล้วไม่ท้องเสียแน่นอนตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วฮะ
นี่ค่ะ นี่นะคะคือวิธีเล่นเกมค่ะ เรานะคะหยอดจานที่เรากินเสร็จค่ะ ลงไปให้ครบ ห้า จานนะคะ จากนั้นเราก็จะมีสิทธิ์เล่นเกมหนึ่งครั้งค่ะ โดยเกมจะปรากฏขึ้นที่หน้าจอที่เราสั่งอาหารค่ะ นี่เป็นไงคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะมีตัวการ์ตูนนะคะ เขาก็จะเป็นตาม story ของเรื่องค่ะ มีการแข่งกันอะเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวชนะนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องในการ์ตูนเนี่ยค่ะชนะเราก็จะชนะด้วย แล้วเราก็จะได้ของรางวัลเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยกำลังไหลลงมานะคะ จะเป็นลูกกาชาปองค่ะ นี่คุณปอร์เช่ได้มาแล้วหนึ่งลูกค่ะ เรามาดูกันข้างในเป็นอะไร นี่ค่ะ ได้มาแล้วเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนใหญ่ของรางวัลก็จะเป็นพวกแบบตุ๊กตาตุ๊กตุนพวงกุญแจนะคะ แต่ถ้าแบบนี้นะคะ คือเราไม่ได้นั่นเองค่ะ ปลาหลุดคือเราไม่ได้ค่ะ อืม ให้พยายามต่อไปนะคะ อา อืม เราก็ดูไปเพลินๆเลยนะคะ การ์ตูนก็จะน่ารักๆค่ะ นี่ก็จะเป็นการเล่นเกมนะคะ อาดูซิเราได้ไหมอามาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้นะคะ พยายามต่อไปค่ะ
ขอเทคนิคหน่อยค่ะ หยอดยังไงให้ได้กาชาปอง
ใส่ข้าวไปสักสองก้อนนะครับ รับรองได้แน่นอน
ทานเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอตัวไปพักกันก่อนค่ะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ และแล้วค่ะเราก็เริ่มต้นที่เช้าวันใหม่กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปโกเบกันค่ะ เพื่อทำภารกิจของเราในค่ำคืนนี้นะคะ นั่นก็คือการชมพลุนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราอยู่โอซาก้าเราก็ต้องนั่งรถไฟเดินทางไปกันนะคะ และนี่ค่ะเราก็มาถึงที่ไชน่าทาวน์นะคะ ซึ่งเป็นจุดแวะพักจุดแรกของเราในวันนี้เลยค่ะข้าวของเขานะคะก็จะเปรียบเสมือนเยาวราชบ้านเรานั่นเองค่ะ แต่เขาก็จะดูมีไฟมีสีคึกคื้นมากกว่าบ้านเรานิดนึงนะคะ เคยสังเกตกันไหมคะว่าไปประเทศไหนก็จะต้องมีไชน่าทาวน์อยู่ทุกประเทศเลย ทำไมกันคะ อืม ไปค่ะ เดินกันต่อเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ อืมและแล้วเราก็หิวกันแล้วนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เราก็มาหยุดที่ร้านนี้นะคะ เนื่องจากเราเห็นคนเยอะมากๆเลยค่ะ ต่อแถวกันเยอะมากๆเลย แสดงว่าต้องอร่อยแน่ๆเลย เราก็ต่อด้วยสิรออะไรล่ะ ยืนรอกันค่ะ อืมคือร้านนี้นะคะเขาจะปั้นแป้งทำแป้งสดๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่ารับรองอร่อยแล้วก็สดใหม่มากๆค่ะ อื้อฮือเชฟนี่โอ้โฮโปรมากๆเลยนะคะเชี่ยวชาญทีเดียวเลยบอกเลยค่ะว่าดูจนเพลินมากๆเลยค่ะเชฟของเรานี่มือระวิงเลยค่ะและนี่นะคะคือซาลาเปาคล้ายๆซาลาเปาเนาะมันก็จะเป็นแป้งทอดกรอบๆค่ะแล้วข้างในก็จะมีน้ำแล้วก็มีหมูสับค่ะ และนี่คือหน้าตาอาหารของเราที่เราสั่งไปนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะ
อืมเข้มข้นเค็ม ข้าวเละไปหน่อยครับ แต่ก็โดยรวมก็อร่อยดีนะฮะ หือ น้ำหมูปิ้นเลย
ไปค่ะ ไปต่อกันที่ร้านที่สองของเราเลยนะคะ คาวแล้วก็ต้องหวานสิ รออะไรกันล่ะ อืมน่าทานมากๆเลยค่ะ และนี่นะคะคือเมนูของร้านนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะเขาน่าจะดังพวกข้าวหน้าอะไรต่างๆด้วยนะ
การมาญี่ปุ่นนะครับ บอกเลยว่าขนมหวานคือพุดดิ้งอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ตอนนี้เราจะกินแต่พุดดิ้งครับมาที่ร้านชื่อสกู๊ปนะฮะขาย กาแฟแล้วก็พุดดิ้งขนมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ
และนี่คือโฉมหน้าขนมที่เราสั่งไปนะคะ ก็จะมีเป็นฟินองเซียและพุดดิ้งค่ะ บอกเลยนะคะ ใครมาญี่ปุ่นต้องลองพุดดิ้งค่ะ อร่อยมากๆพุดดิ้งญี่ปุ่นนะคะ ไปค่ะ ไปต่อกันที่ next destination เลยค่ะ หลังจากที่เราอิ่มแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเดินย่อยกันค่ะ และเราก็มาเดินห้างเล่นกันนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะอืมไปค่ะ เข้าไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับที่ประเทศไทยเลยค่ะ และเนื่องจากเป็นวันธรรมดานะคะ คนเลยค่อนข้างน้อยค่ะ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจออังปังแมนนะคะ เป็นโซนแบบเด็กเล่นค่ะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันนะคะกับ character ตัวนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายขนมปังนะคะอืมเขาปั้นและทำได้น่ารักน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ โอ้มีหลายแบบ character เลยนะคะ เรียกได้ว่าครบทุกตัวในอังปังแมนเลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะทานตัวไหนนะคะ ก็ให้หยิบการ์ดนะคะ แล้วก็เดินไปชำระเงินที่แคชเชียร์ค่ะ และนี่ค่ะ ขนมปังอังปังแมนของเรา ready แล้วค่ะ เสร็จแล้วออกจากเตาร้อนๆเลยค่ะ บอกเลยน่ารักน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ อื้อฮืออดใจไม่ไหวแล้วนะคะ กล่องก็น่ารักนะคะ ที่ญี่ปุ่นนี่บอกเลยว่า packaging เขานี่อันดับหนึ่งมากๆเลยค่ะ อะไรก็ไม่รู้แต่ packaging ต้องสุดจริงๆค่ะ น่ารักมากๆอืม ไปค่ะ ไปต่อกันเลย อันนี้เขาจะเป็นการสาธิตให้ดูนะคะว่าวิธีการทำขนมปังเป็นยังไงบ้าง และตรงนี้นะคะก็คือท่าเรือค่ะ ซึ่งจะเป็นที่ที่เราจะมารอดูพลุกันแต่จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งตรงกันข้ามนะคะ ตอนนี้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็มาเดินชิลไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เดินชมบรรยากาศรอบๆถ่ายรูปนะคะ ดูวิวชมวิวไปเรื่อยๆบอกเลยว่าอากาศดีมากๆค่ะ เย็นกำลังดีเลยค่ะ และเนื่องจากเย็นนิดๆอย่างนี้เราก็ต้องมาหาอะไรจิบกันร้อนๆนะคะ และแล้วก็ถึงไฮไลท์ของวันนี้แล้วนะคะที่เรารอคอยมาทั้งวันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปรอชมกันเลยค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้คนค่อนข้างเยอะและแน่นมากๆเลยนะคะ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบว่าชอบการดูพลุมากๆเลยนะคะ และช่วงที่เราไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบว่า July แล้วก็ คาบเกี่ยวออกัสพอดี ซึ่งเขาเนี่ยจะจัดงานแบบว่าจุดพลุทุกปีกันอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ โอ้โห บอกเลยค่ะว่าพลุนี่แบบ อลังการมากค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้คือขนาดเราแบบอยู่แบบไกลๆนะคะเนี่ย เพราะว่าเราไม่สามารถไปหน้าๆได้เลยค่ะ เพราะว่าคนแน่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ทุกคนชมบรรยากาศเพลินๆกันไปก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนดื่มด่ำกับบรรยากาศกันแล้วนะคะ ก็ไปต่อกันเลยค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวเย็นกันต่อค่ะ นี่ค่ะมาโกเบทั้งทีแล้วนะคะ เราก็ห้ามพลาดเนื้อโกเบเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าของเด็ดของเมือง และนี่นะคะ เมนูที่เราสั่งนะคะก็จะเป็นเนื้อแบบมีเดียมแรซึ่งจะไม่สุกมากนะคะ กลางๆ ใครที่ไม่ทานดิบก็สามารถเอาไปจี่ในกระทะเล็กๆที่เขาเตรียมมาให้ได้ค่ะ อย่างที่คุณปอเช่กำลังทำอยู่เลยค่ะ อื้อหือสีเนื้อช่างน่าทานมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบมีเดียมแรนะคะ มันแทบจะแรแล้วค่ะ ใครชอบก็จัดไปเลยค่ะ แบบดิบๆเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าเนื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาสามารถทานแบบไม่สุกได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อกระเพาะอาหารของเราค่ะ อื้อหือดูจากสีหน้าแล้วคุณปอเช่ฟินสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคะ เราก็ขอวาร์ปกลับมาบ้านก่อนเลยค่ะ เพื่อมากินขนมปังของเรานะคะ บอกเลยนะคะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาห้ามเดินกินหรือว่ายืนกินนะคะ มันดูไม่งามค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเก็บขนมปังของเรากลับมากินที่ห้องค่ะ อื้อหือบอกเลยค่ะว่าเขาให้ไส้แน่นจุกๆเลยค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาน่ารักนะคะ แต่ไส้ยังแน่นจุกๆเลยค่ะ และรสชาตินะคะก็อร่อยเลยทีเดียวค่ะ ใครที่เป็นสาวกอังปังแมนนะ บอกเลยต้องลองสักครั้งหนึ่งค่ะ หน้าตาน่ารักแถมยังอร่อยด้วยค่ะ